เอาละค่ะ แล้วช่วงนี้หลาย
ค่ะ
ๆ ท่านอาจจะแปลกตาทำไมมีสาวสวยเพิ่มมาอีกหนึ่งคน
อ่า
ค่ะไอ้เป็นสีสาวห้องพิธีกรหรือ
นะคะ
<laughs> อ่
เปล่า
เป็นสี่สาวนะคะ
า
ก็ต้องขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะคะ
ค่ะ
ดรนิรัชราภาทองธรรมชาติค่ะ ท่านดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการวิทยาลัยภาพยนตร์นานาชาติและศูนย์ศึกษาอาเซียน
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ และยังเป็นที่ปรึกษาสำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยของกระทรวงวัฒนธรรมอีกด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะ
สวัสดีค่ะ
ะหรือว่าเขาเรียกกันดรจูนแน่
ใช หลาย ๆ คนรู้จักด
สั้นๆ
ี
ค่ะ
ถ้าเกิดบอกดรจูนนี่รู้จักกันหมดนะคะ
search ใน Google ประวัติขึ้นยาวเหยียดเลยค่ะจริง
โอ้โห เยอะมากโอ้โหอยากให้
ๆค่ะเนี่ยที่เห็นอยู่ปึกนี้นะคะ คุณผู้ชมนี่คือประวัติของดร
ประวัติผลงานนะคะแต่จะบอกว่าเยอะมากๆเลยนะคะอย่างที่น้องขวัญบอกนะคะ
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะ
บอกว่า
ค่ะ
ผ่านงานเกี่ยวกับพวกว่าพวกซอฟต์แวร์พวกไอทีพวกอะไรมาเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับสื่อสารมากเลยนะคะแต่ยัง
ค่ะ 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 ค่ะ
ค่ะ
ไงจับพลัดจับผลูนะคะผลงานที่ผ่านมาเยอะแยะมากมายจริงๆ
อืม
ค่ะ
เลยค่ะ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ได้มีโอกาสได้ทางดรจุนก็ได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับองค์กรใหญ่ๆ
ค่ะ
หลายองค์กร
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ n e c t e c h
ค่ะ
อืม
SIPA นะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็องค์กรอื่นๆอีกมากมาย
อืม
ค่ะ
ถามขออนุญาตวันนี้ขอแบบ
ค่ะ
เจาะประเด็นลึกเลยนะคะเริ่มจากถามในส่วนของการทำงานที่ผ่านมาบ้างดีกว่า
ได้ค่ะ
หลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยจุดเริ่มต้นที่สำคัญเลยคือในส่วนของ n e c t e c h
อืม
ใช
นะคะ ที่
่
ค่ะ
ดรจุนได้เข้าไปมีบทบาทในส่วนของ n e c t e c h นี่ทำเกี่ยวกับด้านไหนแล้วมี
อืม
ค่ะ
อะไรที่เป็นความภาคภูมิใจในส่วนของ n e c t e c h บ้างคะ
คิดว่าใน NECTEC เนี่ยเรามีศูนย์ศึกษาก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับการพัฒนาบุคลากรทางด้าน IT
ค่ะ
อืม
คือแบบเมื่อสมัยปี 2540 เนี่ยคือ IT กำลังบูม ตอนนั้นเศรษฐกิจตกต่ำก็จริงเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ
IT กำลังบูม
อ
ค่ะ
และทีนี้เนี่ยบุคลากรทั้งภาครัฐภาคเอกชนเนี่ยจำเป็นต้องใช้
ืม
IT นะคะก็คือทั้งทางด้านเทคนิคหรือว่าผู้ใช้ก็ตาม
อืม
ค่ะ
อืม
ทีนี้เราอบรมเยอะมากเป็น
ค่ะ
พันๆหมื่นๆคนน่ะ
ค่ะ
เยอะมากเลยค่ะ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าทำให้คนเนี่ย รู้จักใช้ IT ให้เกิดประโยชน์
อืม
นะคะ แล้วก็เราไปทำความสัมพันธ์กับต่างประเทศ
ค่ะ
ไปเปิดความร่วมมือกับประเทศญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีการสอบ
อืม ค่ะ
เพื่อจะคัดเลือกบุคลากรที่เก่งๆเนี่ยไปประเทศญี่ปุ่นทางด้าน IT นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นศูนย์สอบของอาเซียนเลยในตอนนั้นนะคะ
อืม
ค่ะโอ้โห
โอ้โห
เป็นการเปิดมิติใหม่ของในเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
ใช
ของประเทศไทยนะ
่
ค่ะ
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 แล้วว่าหลังจากนั้นนี่คือตอนนี้ทำอยู่นานไหมคะในส่วนของ
อืม
n e c t e c h
ค่ะ
NECTEC ก็ทำน่าจะประมาณเกือบ10 ปี 8 ปีได้ค่ะ
อืม
นานมากก็คือพอจบ จากเมืองนอกแล้วเสร็จแล้วก็ไปทำงานที่อื่นแล้วก็มาเข้า NECTEC
ค่ะ
ทีนี้ก็รู้สึกว่ามีความสุขและทำองค์กรของรัฐ
ค่ะ
นะคะ ก็เลยอยากจะช่วยเหลือแล้วก็จบมาทางด้านการศึกษาการพัฒนาบุคลากรนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เราชินเกี่ยวกับการต่างประเทศด้วย
ค่ะ
อืม
ก็เลยคิดว่าน่าจะทำยังไงให้ส่งเสริมคนให้รู้จัก IT ในทางที่เป็นประโยชน์
อื
ค่ะ
นะคะก็เลยแล้วเรามีคอร์สอบรมมากมายในตอนนั้น
ม
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยมีคอร์สอบรมโอหลายร้อยหลายร้อย
โอ้
หลายร้อยวิชาหลายร้อยหลักสูตรอะค่ะ
โอ้โ
ค่ะ
ค่ะ
ก็คือทำไอทีเป็นแต่ว่าให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วมในการใช้ไอทีให้เป็น
ห ค่ะ อื ม
ค่ะ
ประโยชน์ด้วยแล้วก็ใช้อาเซียนมาร่วมด้วย
ใช่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ใช่
โอ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ทีนี้ไม่ใช่เพียงแค่เฉพาะ
้ค่ะ
n e c t e c h เท่านั้นที่ทาง
ค่ะ
อืม
ดรจุนได้มีโอกาสเข้าไปในส่วนของการพัฒนาแล้วก็ในการเสริมสร้างองค์กร
ค่ะ
ค่ะ
ให้เข้มแข็งขึ้น
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังมีองค์กรอื่นด้วยใช่ไหมคะพี่
อืม
ค่ะ
จุ๊บแจง
โอ้โหองค์กรนะคะเขาบอกเลยนะคะปี 2546 นะคะเป็นรองผู้อำนวยการนะคะสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ
ค่ะ
อันนี้นี่เรียกได้ว่านะคะคือแบบว่าทั้งโลกทั้งแบบว่าประเทศเลยนะคะคือแบบ
อืม
ค่ะ
ว่าเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์จริงๆนะคะค่ะแล้วก็บอกว่านะคะแล้วก็จะมีแบบว่าเกี่ยวกับสารสนเทศและก็การสื่อสารนะคะแล้วก็รับผิดชอบงานด้านพัฒนาอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอ แอนิเมชันนะคะแล้วก็มัลติมีเดียด้วยนะคะแล้วก็มีการถ่ายทอดนะคะพวกเทคโนโลยีนะคะต่างๆเกี่ยวกับเรื่องซอฟต์แวร์ด้วย
แอนิเมชัน ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
นะคะเป็นไงคะลำบากไหมคะตอนนั้นค่ะ
คือตอนนั้นเข้ามาเป็น pioneer เลย
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะก็คือ SIPA เนี่ยเพิ่งตั้ง
ค่ะ
ค่ะ
คือสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์หรือว่า SIPA เนี่ยเพิ่งตั้งสดๆร้อนๆเลยก็
ค่ะ
อืม
คือเราก็ไปเป็น pioneer งานหนักไหมงานหนักมาก
ค่ะ
แล้วตอนนั้นเนี่ย
อืม
ตอนนั้นวงการนั้นยังคือเรายังไม่รู้จักในแอนิเมชันคืออะไร
ค่ะ
เรารู้จักว่าโอเคมัลติมีเดียมัลติมีเดียก็คือมีเดียที่มีรูปมีภาพมี
อืม
ค่ะ
เสียง
ค่ะ
ค่ะ
ดังนั้นไม่มีเราต้องการส่งเสริมอุตสาหกรรมเฉพาะซอฟต์แวร์
อืม
นะคะทีนี้เนี่ยก็
อืม
อุตสาหกรรมแอนิเมชันก็เลยมาหาเนื่องจากว่าตอนนั้นกระทรวง ICT ก็เพิ่งตั้งใช่ไหม
อ
ค่ะ
คะแล้วก็กระทรวง
ื ม
ICT ท่านรัฐมนตรีก็ตอนนั้นเป็นคุณหมอสุรพงษ์สืบวงลี
อ๋อค่ะ
ค่ะ
ท่านเป็นรัฐมนตรี ICT คนแรก
ค่ะ
นะคะแล้วก็บอกว่าโอเคให้อุตสาหกรรมซอฟต์แวร์นั้นส่งเสริม digital content
ค่ะ
เนื่องจากว่าพอมองศักยภาพคนไทยคนไทยนี่เก่งมากทางด้านความคิดสร้างสรรค์
อืม
ใช
ค่ะ
นะคะเวลาไปประกวดจะเห็นว่าได้ที่หนึ่งหรือว่าภาพยนตร์
่
ใช่ค่ะ
อ
ก็ได้ที่หนึ่งหรือว่าไป
ืม
เด็กแข่งอะไรเงี้ย
ค่ะ
ค่ะ
คือในโลกเนี่ยเราก็มักจะติดอันดับนะคะ
ค่ะ
top 5 เสมอทีนี้ก็เลยอุตสาหกรรมบอกว่าอยากจะได้สำนักงานที่ส่งเสริมนะคะส่งเสริมโปรโมชั่น
อืม ค่ะ อืม
สนับสนุนด้านแอนิเมชันทางด้านเกม
ค่ะ
ค่ะ
ตอนนั้นเกมก็ดังนะคะก็มีเริ่มมีเกมออนไลน์จากต่างประเทศเข้ามาโดย
อืม
ค่ะ
เฉพาะประเทศเกาหลี
ค่ะ
นะคะว่าเนี่ยเรามีศักยภาพแต่ยังขาดองค์กรรัฐในการส่งเสริมอุตสาหกรรมให้เป็นรูปธรรม
อ
อ
นะคะ
ืมก็คือเห็นเด็กไทยเก่งแต่ว่า
ื ม ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีใครส่งเสริมตอน
จากเมื่อ
ค่ะ
นี้ก็ตั้งองค์กรเลย
จากเมื่อก่อนนี้ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบแล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
2546 เนี่ยก็คือว่ายังไม่มีใครรู้จักเลย
ค่ะ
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 อืม
ว่ามันคืออะไรอะไรนะแต่เดี๋ยวนี้นะคะจะบอกแล้วพวกแบบว่าการ์ตูนต่างๆเนี่ย
ค่ะ อ่าใช่
ใช
แอนิเมชัน
แบบว่า
ใช่ใช่
่
ดังมากใช
สุดยอดแล้วก็แบบว่ายิ่งต่างชาติเขายิ่งแบบว่ารณรงค์นะคะ
่
ค่ะ
แล้วก็ในการที่แบบว่าสร้างการ์ตูนแบบ 3D 3มิติขึ้นมานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช
โอ้โหตอ่นนี้นะคะตลาดแบบว่าตื่นตูมกันมากเกี่ยวกับเรื่องพวกแบบว่ามัลติมีเดียทั้งหลาย
ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ตอนนั้นก็พอเข้ามาป้าบได้สักเดือนสองเดือนก็จัดงาน
ค่ะ
ค่ะ
อืม
TAM 2004 Thailand Animation and Multimedia ตอนนั้นงานใหญ่มาก
ค่ะ อ๋อค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็จัดที่ศูนย์เศรษฐกิจนะคะแล้วก็
ค่ะ
รู้สึกว่าคนต้องเป็นแสนนะคะ
คนดูคนสนใจ
ค่ะ
เข้ามาแล้วก็มี
เยอะ
ผู้ประกอบการต่างชาติ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเข้ามาแล้วก็เด็กให้ความสนใจนั้นเราจัดในช่วงวันเด็กด้วยนะคะแล้วก็
อืม
แอนิเมชันก็เลยบูม
ค่ะ
ตอนนั้นคนไม่รู้จักแอนิเมชันเรารู้จักโอเคมีหนังการ์ตูนแต่ส่วนใหญ่จะเป็นการ์ตูนจากประเทศต่างประเทศโดยเฉพาะประเทศญี่ปุ่นที่เรารู้จักอิคิว
ใช่ค่ะ อืม
ค่ะใช่
ซัง โดราเอมอนอะไรพวกนี้นะคะแล้วก็โปเกมอนทีนี้เราจะทำยังไงเพราะว่าในประเทศญี่ปุ่นเองเนี่ยก็
ค่ะ ค่ะ
outsource ให้กับบริษัทไทย
อ
ค่ะ
นะในการทำแต่ว่าเขาไม่ได้เปิดเผย
ืม ค่ะ
เราก็น่าจะส่งเสริมอะไรให้เป็นรูปธรรมในตอนนั้นนะคะ
อ
ค่ะ
ื
เห็นน้องจิ๊กซอว์บอกว่าแอบไปสืบข้อมูลมาใช่ไหม
ม
ค่ะ
นอกจากในส่วนของ
ค่ะ
n e c t e c h ในส่วนของ
ใช
อืม่
ซิป้า
ค่ะ
ยังมีองค์กรอื่นที่ดรจูนได้
ค่ะ
ค่ะ
มีโอกาสเข้าไปมีบทบาทในการพัฒนาอีกใช่ไหมคะ
อืม
ใช่นะคะไม่ว่าจะเป็นผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาเทคโนโลยีนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของอิเล็กทรอนิกส์คอมพิวเตอร์แห่งชาติวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็เรียกว่าโอ้โหครอบคลุมเลย
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นก็คือเราเข้าที่พี่เข้าที่สวทชคือ NECTEC ก่อนแล้วก็มา
ค่ะ
อืม
เข้าที่ซิป้า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะเป็นรองผู้อำนวยการและหลังจากนั้นก็มารักษาการผู้อำนวยการ
อืม
อืมคือแบบว่าดรจูนี่แบบว่าผ่านงาน
นะคะ
ผ่านมาเยอะมาก
มาหลายองค์กรมาก
แอบนับปีแบบทำงานคร่ำวอดอยู่ในวงการทาง
ใช่ค่ะ เยอะมาก
ค่ะ
ด้านเทคโนโลยีทางด้านแอนิเมชันมาแบบ10 กว่าปี
เยอะ
โอ้เยอะค่ะก็น่าจะ
เยอะมากเยอะมาก
ใช่ไหมคะ
เกือบ 20 ปีเกือบ 20 ปี
แต่อีกอันนึงแอบขอแซวดรจูนนะคะเป็นผู้จัดการฝึกอบรมบริษัทพิซซ่าฮัทแห่งประเทศไทยด้วยนะ
อืม
พิซซ่าฮัท
ค่ะ
นี่
อันนี้
ด้วย
ที่เราโทรหาบ่อย
นี่ไง นี่ไงที่โด่งดังนะคะจนแบบว่าใครใครหิวก็ต้องพิซซ่าฮัท
อ๋อใช่
ค่ะ
นะคะอัน
ค่ะ
ๆใช่ค่ะ
นี้ก็คือบอกว่าถือว่าเป็นผู้บุกเบิกรุ่นแรกๆใช่ไหมคะ
เออ
ค่ะ
ก็ไปทำจบมาใหม่ๆไปทำที่พิซซ่าฮัทนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ว่าที่นี้ความที่ตัวเองไม่ถนัดในเรื่องการทำอาหารเท่าไหร่
อื
ค่ะก็เลยไม่ค่อยถนัดแต่
ม ค่ะ
ค่ะ
ถามว่าชอบพิซซ่าฮัทชอบพิซซ่าฮัทมาก
อ๋อนี
ค่ะเพราะเราอยู่เมืองนอกทานแต่
่
ทานตลอด
พิซซ่าฮัท
ค่ะ
ค่ะ
อื
แล้วก็
ค่ะ
ม
พอมาอยู่ทางเทคโนโลยีปรากฏว่าชอบในเรื่องของเทคโนโลยี
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแบบว่าอยากถามดรจูนว่า
ค่ะ
ค่ะ
ปัจจัยสำคัญที่ทำให้เราประสบความสำเร็จทุกวันนี้ค่ะจะบอกว่ามีวิธีบริหารยังไงบ้างคะ
ค่ะ คิดว่าความมุ่งมั่นน่ะ
ค่ะ
ในการทำงานคนเราเนี่ยเวลาจะทำงานเนี่ยต้องมุ่งมั่นทำอะไรแล้วเนี่ยต้องตั้งใจในการทำงาน
ค่ะ
อืม
แล้วเวลามีปัญหาเนี่ยต้องอย่าท้อถอย
ค่ะ
ปัญหานี่คือครู คือที่จริงเจอปัญหามากมายในชีวิตเนี่ยแต่เราคิดว่าเราต้องแก้ปัญหาไม่ใช่หนีปัญหาเพราะ
อืม
ค่ะ
อืมค่ะ
หนีปัญหามันก็หนีไม่พ้นน่ะ
ค่ะ
คือเราจะทำยังไงเราก็พอแก้ปัญหาเราก็จะมีประสบการณ์
อืม ค่ะ
นะประสบการณ์ก็จะสอนเราว่าโอเคเมื่อเราเป็นผู้บริหารระดับสูงเนี่ยเราต้องดูแลลูกน้องเราต้องดูแลองค์กรยังไง
อืม อืม
ให้อยู่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปเปิดธุรกิจเราก็สามารถที่จะเป็นผู้บริหารที่ประสบความสำเร็จได้ก็คือเราต้องสู้กับปัญหา
ค่ะ ค่ะ
ทุกปัญหา
อ
นะคะ
คื
ื
ค่ะ
อบางคนมีปัญหาเยอะๆเนี่ยก็ท้อและหนีละ
ม
ค่ะ
ไม่ช่วยคนอื่นแล้วก็ไม่ช่วยตัวเองด้วย
อ๋อ
ใช
แต่พอวันหนึ่งเนี่ยพอถ้าเรารู้สึกว่าเราสามารถสู้กับ
ค่ะ
อืม
ปัญหาได้ตรงนั้นก็คือจะเป็นครูสอนเรา
อ
ค่ะใช่ใ
ค่ะ
ื
ช่
เอาล่ะทีนี้เนี่ยตอนช่วงต้นของ
ม
ค่ะ
รายการขวัญแนะนำตำแหน่งปัจจุบันล่าสุดของดร
ค่ะ อืม
ค่ะ
จูนก็คือเป็นผู้อำนวยการ
ค่ะ
ค่ะ
วิทยาลัยภาพยนตร์นานาชาติแล้วก็ศูนย์ศึกษาอาเซียน
อืม
ค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา
ค่ะ
ค่ะ
ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นยังเป็นที่ปรึกษาของสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัยของกระทรวง
ค่ะ อืม
ค่ะ
วัฒนธรรมด้วย
ค่ะ
เอาตำแหน่งแรกก่อนผอ.ของวิทยาลัยภาพยนตร์นานาชาติตรงนี้เนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงดูแล้วเอ๊ะ
ค่ะ
เน็กเทคเทคโนโลยี
ค่ะ
ค่ะ
ไปซิป้าเกี่ยวกับแอนิเมชันแล้ว
ค่ะ
เออ
ทำไมมาจบที่ภาพยนตร์ไทยได้ล่ะ
ภาพยนตร์
ค่ะ
คะ
คือใน วิทยาลัยการภาพยนตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาเนี่ย
ค่ะ
ชื่อเต็มๆก็คือวิทยาลัยการภาพยนตร์ศิลปะการแสดงและสื่อใหม่
อ
อื
นะคะ
ื
ใน
มค่ะ
ม
จะเป็นวิทยาลัยใหม่น้องใหม่ล่าสุดนะคะที่เราจะรับนักศึกษาในเดือนมกราทีนี้จะมี5สาขา
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็จะมีสาขา
ค่ะ
Animation
ค่ะ
ค่ะ
Animation แต่เราเป็นชื่อ Creativity and Digital Media ก็คือความคิดสร้างสรรค์และ
ค่ะ
Digital Media คือ Animation การทำ 2D 3D
ค่ะ
นะคะแล้วก็สาขาเกม
อืม
อื
ค่ะ
นะคะสาขา
ม
ศิลปะการแสดง
ค่ะ
แล้วก็สาขา film production คือการผลิตภาพยนตร์แล้วก็วิทยุโทรทัศน์
ค่ะ นี่
นะคะ
อืม
สนใจสาขาที่สี่ค่ะฟิล์ม
ปี
ค่ะ
ฟิล์มนี่แหละแบบว่าเป็นอะไรที่แบบอยากเรียนเพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
สมัยพี่เรียนนะคะหนูจบวิทยุโทรทัศน์ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ไม่มีค่ะแต่แบบอยากเรียนฟิล์มอยากเรียนหนังเพราะว่าหนังจะ
อ๋อ เหรอคะ
อ๋อค่ะ
ไม่ค่อยมีจะแบบเป็นอะไรที่แบบมันน่าค้นหาน่าศึกษา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
คือแบบว่าไปสมัครได้ไหมคะดร
อืม ค่ะ
คือ <laughs> คิดว่าคงจะเปิ
เออ
ดรับในอนาคต
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ศึกษาผู้ใหญ่อะคะ
ศึกษาผู้ใหญ่
เป็นผู้ใหญ่
<laughs> นี่ดูห้องเรียนนะคะเขามีแบบว่าภาพ VTR ให้ดูนะคะ
อืม
ค่ะ
น่าเรียนมากนะคะดูแบบว่าโอ
ไม่เหมือนห้องเรียนเลยอ่ะคือเหมือนกับแบบเป็นองค์กรแบบ
้ ใช่ค่ะ
ปฏิบัติการอะไรอย่างนี้นะ
สักอย่างหนึ่งที่แบบเป็นอินเตอร์ที่แบบว่าเออนะ
ค่ะ
แต่การเรียนการสอนเราเป็นภาษาอังกฤษ
บัตร เป็นภาษาอังกฤษโอ้
เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ
อย่างนั้นหนูคงไม่ได้แล้วล่ะค่ะเพราะจะ
ด้วย ต้องไปเรียนภาษาอังกฤษกันก่อนไหมคะคุณเราอะ
ต้องเรียนแบบว่าภาษาอังกฤษนะอืม
ไปเรียนกันก่อนแล้วก็มาเรียนที่นี่ต่อ
ใช่ ไม่มีภาคภาษาไทยบ้างเลยคะดรจูนค่ะ
คือเราคิดว่าคือถ้าเราจะ go inter เนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
เราจะต้อง
ได้ภาษา
ได้ภาษา
อืม
คืออยากจะเล่าเรื่องปัญหาของอุตสาหกรรมคือในอุตสาหกรรมเนี่ยก็มีต่างประเทศเหมือนคอมเมนต์มาให้ข้อสังเกตว่าเนี่ยประเทศไทยเนี่ยถ้าจะ
ค่ะ
go inter เนี่ยต้องพูดภาษาอังกฤษได้
ค่ะ
อ๋อ
คือไม่ต้องเก่งแต่ว่าสามารถที่จะเจรจา
สื่อสารได้
สื่อสารได้ฟังได้พูดได้
ฟังได้ ค่ะ
นะคะเพราะนี้เราต้องฝึกเด็กตั้งแต่ปีหนึ่งคือเรา
ค่ะ
อืม
อืม
ต้องเข้มข้นคือเราสามารถการันตีได้เลยว่าถ้าจบมาแล้วพูดภาษาอังกฤษได้แน่นอน
คือเอาเป็นว่าสอนทั้งเรื่องของมีเดียด้วยและ
อืม ค่ะ
ค่ะ
สอนเรื่องของภาษาด้วย
ใช
ใช่ค่ะ
่อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการสอนอาจารย์ของเราก็จบจากเมืองนอกหมดนะคะ
ค่ะ
ก็จะสอนเป็นภาษาอังกฤษตำราเป็นภาษาอังกฤษ
อื
แล้วก็ไปฝึกงานที่ต่างประเทศ
ม โอ้
นะคะ
อ๋อ
ไปเรียนดีกว่า
อันนี้ดีจังเล
<laughs>
ค่ะ
ยอ่ะ
อยากไปเรียน
เออแล้วอย่างถ้าคนแบบไม่แข็งแรงภาษาอังกฤษแต่
ดีจังเลยค่ะ
ใช
อยากเรียน่มากคือแบบว่าอยากจะ
ก็คือ
เรียนด้านนี้โดยตรงเนี่ยมีแบบว่าคอร์สปรับพื้นฐานอะไรให้ก่อนไหมคะ
มีค่ะมี
อ๋อ
อืม
มีค่ะ
คือ
อ๋อ
ก็คือสอน
เราก็ต้องไป
ค่ะ
เบื้องต้นไปเลยสอนไล่ไปเลยจนกว่าพอ
ค่ะ
อืม
จบปีสี่ก็เป็นแล้วอะฉันพูด
เป็น
ค่ะ
ภาษาอังกฤษได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แล้วอืมหรือไม่เองก็ไปเรียนภาษาเพิ่มเติมนะคะ
ค่ะ ก็เราจะมีค่ะเราจะมีเรียน
ค่ะ
ค่ะ
ภาษาเพิ่มเติมก่อนที่จะเข้าเรียนจริงเนี่ยเราต้อง
ค่ะ
อืม
ให้นักศึกษามาทดสอบก่อน
ค่ะ
อืม
นะคะแล้วก็คือว่าถ้าเกิด พูดภาษาอังกฤษยังมีปัญหาเนี่ยเราก็จะมาฝึก
อ
นะคะมาฝึกแล้ว
ค่ะ
ืม
ก็ คือภาษาอังกฤษเนี่ยต้องอยู่ใน environment ที่เป็นภาษาอังกฤษถึงจะพูดได้
ค่ะ
ถ้าอยู่ใน environment ที่ภาษาไทยบ้างอังกฤษบ้าง
อืม
ใช่ค่ะ
ก็
ค่ะ
พูดกันยังติดๆ
พูด
อย่าง
ขัดๆอยู่
ใช่
นี้ก็เรียกว่าเหมือนเป็นภาคอินเตอร์นะคะ
ค่ะ
ค่ะใช่
อืม
ของที่มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทาใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นภาคอินเตอร์ของเขานะ
ใช่แล้ว
ค่ะ
คะเกี่ยวกับภาพยนตร์นะคะ
ค่ะ
เขาเป็นสากลไงคะเป็นระดับโลก
อืม ใช่
ค่ะ
พอเสร็จปุ๊บก็ไปส่งไปแบบว่าฝึกงานที่แบบว่า
ค่ะ
ต่างประเทศ
ไป
ค่ะ
เลย
ต่างประเทศด้วยนะคะโอ้
ค่ะ
อืมค่ะต้องถามดรจูนบ้างดี
ย
ค่ะ
กว่าว่ามีการปรับตัวอะไรบ้างไหมจากการที่เคยทำองค์กรของรัฐมา
ค่ะ
ค่ะ
n e c t e c h หรือว่าซิป้าหรืออะไรเราต้องก้าวเข้ามาสู่ในตำแหน่งของผู้อำนวยการวิทยาลัยภาพยนตร์เนี่ยค่ะปรับตัวเยอะไหมหรือว่าใช้วิธีการของที่ทำงานมาเนี่ยเอามาปรับใช้อะไรได้
ค่ะ
คิดว่าไม่
บ้าง
ได้ปรับตัวมากเนื่องจากว่าการศึกษาอุตสาหกรรมต้องคู่กัน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามหาวิทยาลัยต้องฟีดคนต้องผลิตคน
อืม ค่ะ
อืม
เข้าอุตสาหกรรมถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราอยู่ในวงการอุตสาหกรรมที่ผ่านมาเนี่ยเราใกล้ชิดกับทางสมาคมเพราะว่าเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการจัดตั้งสมาคมนะคะอย่างเช่น
ค่ะ
อืม
สมาคมแท็กก้าก็คือสมาคมแอนิเมชัน
ค่ะ
นะคะหรือว่าสมาคมเกมเนี่ยคือเราต้อง
อืม
จะทำยังไงให้เด็กเนี่ยผลิตเด็กและมีคุณภาพสามารถเข้าสู่อุตสาหกรรมได้
อื
ค่ะ
นะคะ
ม
ค่ะก็ไม่ยากอะไรเท่าไหร่ไม่ต้องปรับตัวอะไร
ใช่
ค่ะ
มากนัก
เรียกได้ว่า
ค่ะ
ค่ะ
นะคะจะเป็นแบบว่าข่าวดีสำหรับนะคะเด็กๆน้องๆนะคะที่แบบว่าเพิ่งกำลังจะเรียนจบม.6 นะ
อืม ค่ะ
อืม
กำลังจะเข้ามหาลัยนะคะนี่เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่คุณจะทำฝันของคุณให้เป็นจริงคุณไม่จำเป็นจะต้องเป็นดาราเหมือนพี่จุ๊บแจงหรือว่า
ค่ะ
ค่ะ
ดาราคนอื่นๆยาย่าณเดชน์นะคะคุณสามารถผลิตภาพยนตร์หรือผลิตการ์ตูนที่แบบว่าเป็นที่ยอมรับทั่วโลกได้
ค่ะ ค่ะ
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 นะคะแต่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกับดรจูนกันต่อนะ
อา
อา
คะ
ใช่ค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยแล้วเอ๊ะวิทยาลัยดังกล่าวนั้น
ค่ะ
ค่ะ
มียังไงบ้างมีหลักสูตรอะไรบ้างเปิดรับเมื่อไหร่หลายๆ
นี
ค่ะ
คนเตรียมปากกาแล้วก็กระดาษเอาไว้จดรายละเอียดเรียบร้อย
่ ค่ะอืม
ค่ะ
แล้วค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกันค่ะ
ค่ะ